ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปนี้ เป็นพระธรรมเทศนา เป็นสาระความรู้ ธรรมะวันหยุด ชีวิตที่ประเสริฐ ชีวิตทุกชีวิต ต้องการความสุข หลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่เพื่อชีวิตที่ประเสริฐสุด เราต้องเป็นคนมีปัญญา เพราะผู้มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่า เป็นชีวิตที่ประเสริฐเป็นชีวิตที่ประกอบไปด้วยปัญญา ปัญญาจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยการปลูกฝังและพัฒนา เพราะเหตุนั้น การศึกษาเพื่อเพิ่มพูนปัญญา จึงเป็นสิ่งจำเป็นมากในสังคมมนุษย์ เพราะปัญญาและการศึกษาเล่าเรียน การได้ยินการได้ฟังมาก เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยกัน เพื่อพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น ปัญญา คือความรอบรู้ความรู้ทั่ว ความเข้าใจสิ่งต่างๆตามที่เป็นจริงวินิจฉัยเหตุการณ์ เรื่องราวให้รู้ความจริง ตลอดจนความสามารถในการคิดที่ถูกต้องและแยบคาย คือคิดหาเหตุผลตรึกตรองอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทุกข์หรือความสุข คนคิดเป็นย่อมได้รับประโยชน์จากเรื่องนั้นมากกว่า เช่น ในเรื่องของความตาย คนคิดเป็นย่อมเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ทุกข์ร้อน แต่กลับได้ความสงบ ไม่เศร้าโศกเสียใจ ส่วนคนคิดไม่เป็นเมื่อนึกถึงความตาย ก็ทุกข์ร้อนหมดกำลังใจ ปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ปัญญาเป็นแสงสว่างของชีวิต ของจิตใจ ทำให้สามารถมองเห็นความดีความชั่ว ทางและมิใช่ทาง ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปัญญาเป็นเครื่องทำลายความเขลา ความมืดมนของชีวิต เหตุการณ์ในชีวิตที่เป็นทุกข์ ย่อมเกิดจากผลกรรมเก่าที่เราต้องชำระสะสางให้หมดสิ้นไป ความขึ้นลงของชีวิตเป็นเรื่องปกติ ให้ใช้ปัญญามองว่าเป็นธรรมดาที่จะต้องเป็นเช่นนั้น แล้ววางใจให้เป็นกลาง ไม่ดีใจหรือเสียใจ คงรักษาความปกติไว้ก็เป็นความสงบเย็นได้ ส่วนชีวิตของคนบางคนตกต่ำเพราะเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ทำให้เป็นไปทำให้เกิดมี สำหรับความสุขความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เคียงคู่กับชีวิตโดยตลอด ไม่มีชีวิตใด ไม่ประสบกับความสุขหรือความทุกข์ เมื่อยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ต้องประสบอยู่ร่ำไป ความจริงความทุกข์ ยากเป็นสิ่งที่ต้องผ่านเข้ามาในชีวิต เป็นประสบการณ์อันสำคัญที่ทำให้เข้าใจ และพัฒนาชีวิตให้สูงขึ้นได้ ในชีวิตของคนทุกคน ถ้ามีแต่ความสุขก็อ่อนแอ ไม่รู้จักชีวิต แต่ถ้ามีแต่ความทุกข์ก็คงทนไม่ไหว ชีวิตจึงต้องผ่านทั้งทุกข์และสุข เพื่อความเข้มแข็งสมบูรณ์ของชีวิต เปรียบเหมือนกับต้นไม้ที่ต้องเติบโต โดยผ่านทั้งร้อนฝน และหนาว จึงจะเจริญงอกงามขึ้นมาได้ ผู้มีปัญญาได้รับทุกข์ก็ไม่ควรสิ้นหวังในความสุข คนส่วนมากเมื่อได้รับทุกข์ ก็มักทำสิ่ง ไม่เป็นประโยชน์ ต่อเมื่อมีความสุขจึงทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ แสงสว่างคือปัญญาย่อมเลิศกว่าแสงสว่างอื่นๆ เพราะสามารถส่องจิตใจคนให้สว่างไสวด้วยเหตุผล รู้ดีรู้ชั่ว กำจัดความมืดคือกิเลสได้ บุคคล ผู้โง่เขลา ย่อมเป็นการยากที่จะรักษาตัวให้พ้นจากความชั่วและความทุกข์ ส่วนผู้ที่มีปัญญา ย่อมสามารถคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ นำตนให้ประสบสุขสวัสดี เพราะอาศัยปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตนั่นเอง ท่านผู้รู้จึงกล่าวยกย่องผู้มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาว่า เป็นชีวิตที่ประเสริฐ มีสิ่งประเสริฐอยู่ในตน และชีวิตผู้นั้นย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาแล